โอ้โหกลัวกลัวกลัว ว้าว นี่ก็จะเป็นคอกกระต่ายนะคะทุกคนมีกระต่ายเยอะแยะอ่าดูสิดูสิ กระต่ายเยอะแยะเลย อุ้ยดูตัวนี้ดูตัวนี้ โอ้ดูตัวนี้เดี๋ยวเล่นฟางทุกคน อืมแต่ตัวน่ารักเลยค่ะทุกคนอ่าเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ อ่า สำหรับใครที่ชอบกระต่ายนะคะที่ชิปฟาร์มก็มีกระต่ายน่ารักน่ารักนะคะก็สามารถเข้ามาให้อาหาร น้องๆพี่ๆกระต่ายกันได้นะคะเห็นไหมน่ารักมาก <laughs> เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตัวนี้ตัวนี้ทำไม โอ้ยดูสิคะทุกคนสงสัยจะอิ่มนะคะดูสิเอ้ยตัวนี้วิ่งมาแล้ว อุ้ยมิลานดูสิ ไหน carrot อะเอา carrot ให้กระต่ายกินเร็วๆ อ่าค่อยๆให้ค่ะเขาไม่กัดลูกไม่กัดไม่กัดโอเค
Я сама дая.
เอาให้เร็ว ไหนนะเอาให้ตัวไหนมั่งตัวไหนยังไม่ได้กิน ตัวไหนยังไม่ได้กินนะ โอเคไหนตัวไหนอีกมีอีกไหมมีอีกไหม อุ้ยตัวนี้น่ารักอะมิลานนี่นี่ตัวนี้ขอกินด้วยมิลานอุ้ยตัวนี้น่ารักค่ะทุกคน ตัวนี้น่ารัก อุ้ยมิลานตัวนี้น่ารักอะนี่เห็นมันมาแย่งแล้วตัวใหญ่มาแย่งแล้วเห็นไหม โอ้ยดูสิทุกคนสงสัยคงจะหิวนะคะ อุ้ยตัวนี้มิลาน อ่ะตัวนี้ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้บ้างอือหืออือหือ สงสัยกระต่ายหิวใช่ไหมอ่ะโอเคโอเคให้ดูนะคะ อ่าโอเค เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาให้ให้กระต่ายใหม่เร็วๆ เอา ระวังระวังเหยียบกระต่ายนะ เอาเร็วๆเอาให้ใหม่เร็วๆมีตัวไหนยังไม่ได้กินมั่ง ตัวไหนยังไม่ได้กิน อ่าตัวนี้มั่งตัวนี้มั่ง เออตัวนี้ยังไม่ได้กินเลยทุกคนเอามิลานให้กระต่ายตัวนี้กินมั่งโอเคเอาขอใหม่ขอเอาที่พ่อใหม่เร็วๆ เดี๋ยวเรา <laughs> ไม่มี อุ้ยดูสิทุกคน เขาคงจะหิวดูสิ มิลานดูสิพี่กระต่ายหิวอ่ะมาเกาะที่ขาแม่ด้วย มิลานดูตัวนี้สิอุ้ย <laughs> ชอบ อุ้ยมิลานดูตัวนี้สิมิลานโอ้ยน่ารักจังเลย ดูสิดูสิ เขาหิวมากเลยเห็นปะ เอาให้กระต่ายเร็วตัวไหนยังไม่ได้กินมากเออโอเคตัวนี้ ไม่มีหมดแล้ว อามิลานไหนหมดยัง carrot หมดยังคะ
Дай. Давай кушать.
อ่ะตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้วทุกคน เอาแม่นั่งตรงนี้ก่อนอ่ะมิลานเอาให้กระต่ายเร็ว โอเค เออ ไม่กลัวไม่ต้องกลัวค่ะลูก นู่นน่ะตัวนั้นเออไอตัวนั้นกินด้วย อืม ทุกคนดูสิ ชอบ อ่ะค่อยๆนะเอาให้เอาให้ อีกตัวไหนยังไม่ได้กิน อ่าโอเค ตัวไหนอ่ะหมดยัง อืมน่ารักจังเลย ดูสิทุกคน
อืม
ต่ายน่ารักมาก ใครที่ชอบกระต่ายนะคะ ที่ชิปฟาร์มพัทยานะคะ มี คอกกระต่ายน่ารักน่ารักมาก ดูสิทุกคน <laughs> ดูสิน่ารักมากเลยค่ะทุกคน ดูตัวนู้นสิอยู่บนโต๊ะอ่ะ <laughs> โอเคจะไปดูดูซิว่าน้องมิลาน่าอยู่ตรงไหนนะ อ่า ไหนนะคะลูก อุ้ยดูตัวนี้มันอยู่บนโต๊ะมิลาน อ่ะกระโดดกระโดดกระโดดได้ไหมอืม หมดยัง carrot <laughs> มิลาน น่ารักมากทุกคน โอเคเราจะไปดู ตรงไหนต่อนะแล้วก็บรรยากาศร้อนมากเลยค่ะทุกคน โอเคนี่นะคะ มิลานจับเบาๆนะลูกจับกระต่ายเบาๆนะ ตัวนี้สวยมากเลยมิลานดูสิเนี่ยตัวเนี้ยตาเขาสีแดงๆตัวนี้ก็น่ารัก
Потрогай маленький. Домик.
อุ้ย <laughs> ตัวนี้
Маленький.
อ่าเนี่ยตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะ ขนสีขาว ตัวนี้ล่ะแล้วตัวนี้ล่ะตัวนี้ซนค่ะ <laughs> แล้วตัวนี้ล่ะกระต่ายตัวนี้ล่ะ
ก็แต่รัก
เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยก็ดื้อค่ะทุกคนซนด้วย เฮ้ let's go ไปลูกไป
บีบี
ดูสิทุกคนดูสิดูท่านอนของเขาสิทุกคน น่ารักปะน่ารักปะ เทคนิค อ่าโอเค นี่นะคะจะเป็น บรรยากาศด้านในกรงกระต่ายไปร้านไปดูเต่ากันดีกว่าไปลูกปะ
บ๊ายบาย
อ่ะ bye bye ปากก้าปากก้ากระต่ายกัน
บ๊ายบาย
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวแม่บล็อกเขาก่อน ไม่ได้เดี๋ยวเขาออกมา โอเค ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้อ่ะ bye bye ปากก้า